ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจนราธิวาส93ครับ
ผมนายธนาสินเจ้าทองปลัดอำเภอผู้แทนนายอำเภอครับ
ท่านนายอำเภอไปไหนอ่ะ
ผมร้อยเอกวิทย์ของอ้อมผู้แทน
ครับสวัสดีครับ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  ไปเป็นไหมอ่ะ ไปเป็นไหม ทำไมอ่ะ มันก็มีเงินเดือนของมันนะ มันก็มีงานทำนั่นแหละ เอาไหมอ่ะ หรือเป็นครู เอาเป็นครูไหม แค่รู้ว่าอยากเป็นอะไร โอ้ยยังไม่รู้ดิหรือยัง บอกว่ายัง เอาโอเคครับครับลูกครับ โรตีมื้อไหนนี่โรตี สวัสดีครับครับว่า ดูแล เรื่อง ใช่ ครับครับครับ
รับโรตีไข่ดาวก่อนค่ะ
โอ้โห โรตีไข่ดาว
ทอดให้สำหรับ
กินก่อนเลย
ครับ
ครับ
ครับผมขออนุญาต นำเรียนการก่อสร้างเพื่อทราบ
อ้าวไป
นะครับ
มา
บ้านที่ได้คัดเลือกครับบ้านเลขที่83ครับเป็นของนายอาแวนะครับ ซึ่งได้คัดเลือกกับหมู่บ้านเป็นอย่างดี แล้วก็คนที่สองอายุ 18 ปีไม่ได้เรียนหนังสือปัจจุบันนะครับคนโตก็แต่งงานแล้วก็ภรรยากำลังท้องนะครับสภาพบ้านนะครับ หลังเก่าคือ ภาพแรกนะครับเริ่มก่อสร้าง
ให้ผ่านไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านปุ๊บผมก็ ผมประเมินไม่ผ่านหนึ่งก็ถูกออก ก็สมัครใหม่ไม่ได้ แล้วก็มีอีกช่องทางก็ชาวบ้านที่มีสิทธิ์เกินครึ่ง
หน้าวัดยัด ยกอกอึบ มือลง
ครับ 3 2 1 ครับ
อ้าว
ครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับ 3 2 1 ครับ
เธอจับเลย
มองรูปเลย
<laughs> ดูดิเห็นไหม โอเค อะไร
บันทึกภาพครับ3 2 1ครับ
โอเค เป็นเพราะความดีเป็นเพราะความดีที่เราทำอันนี้ก็คิดดีแสดงว่าพ่อสอนดี พระก็สอนดี เด็กเขาถึงรู้สึกได้อย่างนี้ก็ นะไม่ต้องเป็นห่วงอันนี้คือความดีของเขาแล้วทีนี้เราก็ตัดเหมือนกัน เพราะว่า เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่ อะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้ตรงคุณสมบัติ ต่อให้นี่ดีแต่เราไม่ดีมันเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาร่วมกัน
ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อประชาทราบดังนี้
ท่านผู้นำศาสนา ท่านผู้นำ ท้องถิ่น รวมทั้งท่าน ได้หลังคาเรือนหนึ่ง แต่เป็นการยอมรับของสังคมในภาพรวม นั่นก็คือเท่าไหร่ ที่จะทำให้บ้านหลังนี้ให้ดูมันสมบูรณ์และมีความสวยงามมันน่าอยู่ ก็เลยให้เงินบางส่วนไม่สปช.ผมว่าทสปช.เป็นจริงเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าไปเอาเสื้อเข้ามาใส่ ก็เลยทสปช.เนี่ยไปทำงานด้วยนะฝาก
ถึงแม้ว่าจะ ได้โอกาส แต่ก็ยังมีน้ำใจจาก เพื่อนร่วมหมู่บ้านนะครับ มีน้ำใจจาก
เรียนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส และผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจนราธิวาส93ท่าน นายอำเภอระยะเวลาที่ผ่านมา 3-4 เดือนที่ผ่านมาของพี่ๆที่ได้มาช่วย ถ้าผมพูดผิดหรือมีเรื่องผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณ